สวัสดีค่ะ
ครับ
ตลาดในช่วงท้ายนี้นะฮะเอาไงต่อคะ
เขียวก็ขายดิ
มันไม่เขียวอะพี่
เขียวดิกลุ่มน้ำมันเขียวตั้งหลายตัวเนี่ยปตท GC ท็อปบ้านปูปิดกับ300ใช่ไหมแล้วลงก็ต้องขายแล้วว่าจะถือไว้ทำไรอ่ะ
น้ำมันต้องบอกให้ขาย ทุกคน ค่ะ ขายเออขายเออบ้านปู
ก็ปิดแก็บมันก็แล้วมันลงไง ต้องขายละ
สผ.เมื่อเช้าขึ้นไปที่169เนาะ
169ขาย165ก็ต้องขายเพราะมันลงแล้วนี่
โอ้ย
มันเป็นขายนี่นะ
170ไฮเมื่อเช้า
ส่วนที่มันลงมาแล้วก็ไอ้ลงรอซื้อนะครับคือหุ้นในจังหวะขาลงเนี่ยถ้าเราทำผิดไปวันหนึ่งอ่ะอย่างเมื่อครับ
ค่ะ เสียจังหวะ
กลุ่มธนาคารมันขึ้นเนี่ยเราก็ต้องขายถูกไหมครับ
ค่ะ
นี่เราพูดกับรายย่อยนะครับ
ค่ะพี่ค่ะ
เราไม่ได้บอกคนอื่นนะ
ค่ะ
เราพูดกับรายย่อยคือว่า
คุยกันเอง
คราวนี้ขายยังไงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอาปตท.ไปขายหมดทั้งพอร์ตมันไม่ใช่
ค่ะ
คือคุณขายอย่างมากได้ก็คือ 30-40% short ลงไปแล้วก็ลงไปซื้อกลับข้างล่างนะฮะ
ค่ะ อ๋อขายบนซื้อล่าง
กลุ่มน้ำมันมันค่อนข้างแข็งนะฮะ
ค่ะ
คือมันไม่หลุดเลยมันเป็นฟอร์มเป็นรูปของ symmetrical triangle ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆ GC เนี่ยนะครับหลังจากที่มันปรับฐานเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นไปประมาณ90นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ทราบว่าเมื่อไหร่นะฮะแต่ฟอร์มตัวของในทางเทคนิคมันจะขึ้นไปแถวๆนั้น
อ๋อ 70เท่าไหร่คะ
แล้วมันหลุดมันคงไม่หลุด65นะฮะ
GC นะคะ
GC คงแถว65หรือว่าถ้าหลุดก็หลุดระหว่างวันอะไรแถวๆนี้นะครับ
ตอนนี้ขายไปไหมคะ
แล้วก็ภาพใหญ่เนี่ยมันก็จะขึ้นไปคือเราขายได้
70 นี่นะคะ
เราขายได้แต่เราไม่ใช่ถ้าหุ้นเรามีเป้าหมายว่ามันจะขึ้นไป90อย่างเงี้ยนะครับคุณม่อน
ค่ะ
เราก็อย่าไปขายหมดเนี่ยเพราะข้างล่างเนี่ยมันแค่5
ขายครึ่ง
บาทใช่ไหม
อืม
แต่ข้างบนมัน20อย่างเงี้ยเราก็ short น้อยๆเราอย่าไป
อ๋อ
short เยอะ
อ๋อค่ะค่ะ
นี่ผมยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะค่ะ
ยกตัวอย่างนะฮะส่วนกลุ่มธนาคารเนี่ยผมยกตัวอย่างแบงก์เทพเนี่ยมันประมาณ170คราวนี้ถ้าเรา
ค่ะ
short ไปแล้วเราก็รอซื้อที่170คราวนี้ถ้าเรายังไม่ short ล่ะ เราก็ต้องหาเงินมาซื้อเฉลี่ยที่170คือราคา170เนี่ยของ
ค่ะ
BBL เนี่ยมันเป็นราคาซื้อเฉลี่ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
เราไปดูอีกครั้งนะครับว่ามันหลุดไหมนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นหุ้นมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้แต่ในเซตนะครับมันหลุดแล้วนะฮะหลุดที่เราพูดถึง1314เนี่ยถามว่าหลุดอะไร
ค่ะ ค่ะ
หลุด trend line
หลุด trend line หมายถึง
trend line เส้นนี้พอหลุดปั๊บมันก็บอกว่าไอ้เนี่ยขึ้น 5C ละ
อ๋อ
4C ที่ rebound ขึ้นมากันตั้งแต่ 1,260 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขึ้น 4C เนี่ยนะครับได้จบลงแล้วกำลังจะลงไปขึ้น 5C
ประกาศพี่นิพนธ์บอกคลื่น 4C จบแล้ว
ประกาศอันนี้พอมันจะเป็นลงไปขึ้น 5C เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะลงไปเท่าไหร่
อ๋อถ้า 5C นี้ไม่รู้ว่าจะลงไปถึงไหน
มันก็บอกทฤษฎีมันบอกงี้มันบอกว่าถ้าสมมุติว่านะครับคุณต้องการให้มันทำสัญญาณกลับตัวรูปแบบกลับตัวแล้วเนี่ยมันขึ้นไปทำ new high เพื่อที่จะให้เซตนะครับ สามารถทำไป high กว่าเดิมได้เนี่ยเพราะนั้นก้นเนี่ยต้องลึกต่อไหมครับ ไปถึงว่าอาจจะลงไป 1,200 1,150 อะไรแหละ คือหัวเนี่ยเขานับเป็นหัวที่ห่างจาก neckline ต้องมีความกว้างความยาวพอสมควรนะครับเพื่อเวลา break neckline ขาขึ้นเนี่ยมันจะได้ขึ้นไปสูงกว่า 1,450 แล้วถึงเปลี่ยนเป็นขาขึ้นได้นะครับ เพราะนั้นก็บอกว่าถ้ามันลงน้อยเนี่ยโอกาสตลาดที่มันจะ sideway ออกข้างเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้เยอะมากคือไม่ทำ new high แล้วนะฮะอันนี้ถ้ามันลงเยอะเนี่ยตลาดมันจะทำขาขึ้นที่ทำ new high ได้รอบใหม่ที่เราพูดถึง 2,000 อะไรกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่าถ้าหุ้นมันจะขึ้นไป 2,000 pattern ทางเทคนิคเนี่ยมันก็ควรจะลงลึกนะฮะประมาณ 1,200อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม นักลงทุนก็รอไปก่อนใช่ไหม
เราคาดการณ์นะครับรูปแบบของการกลับตัวของมันนะครับเราไม่ได้บอกว่ามันจะลงไป 1,200 นะฮะคราวนี้เราก็ต้องดูแนวรับละพอหลุด
ค่ะ ค่ะ
1314แล้วเนี่ยต่อไปก็1285เลย
1285นะคะ
ใช่1285แล้วก็ต่อไปก็1260คงจำตัวเลขพวกนี้ได้นะครับ
<laughs>
ซึ่งตัวเลขแบบเนี้ย1285เนี่ย มันลงไปอันเนี้ยมันจะเป็นครั้งแรก มันจะหลุดเลยนะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าจะเด้งได้นิดหน่อยนะครับแต่1260เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันทำโลถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอ1260ถ้ามันลงไปมันจะหลุดนะฮะ
ค่ะ
มันจะหลุดเลยไม่ต้องรอสองครั้งครั้งแรกก็หลุดเลยนะฮะ
อืม
ถ้าไม่หลุดมันจะลงมันจะไม่ลงไปถึง126ครับ
ค่ะ
มันอาจจะลงแค่1285แล้ววิ่งกลับเลยนะฮะซึ่งเป็นโอกาสยากมากนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วน future นะครับ
ค่ะ
ตัวของ หลุดก็คือต้องหลุด877หลุด trend line
ตอนนี้หลุดยังคะ
ก็ถือว่ายังไม่หลุดต้องปิดหลุดนะฮะ
ต้องรอดูปิดหลุดอ่ะ จะคุยกับพี่
คือเราก็คือว่ามันช้าเราบอกมันจะขึ้นไปประมาณ890ใช่ไหมครับให้เด้ง short นะฮะเพราะฉะนั้นใคร
ค่ะ ค่ะ
short มาเนี่ยมันก็ขึ้นไป887 888เนี่ยคือมันต้อง short มาแล้วถือไว้
ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าจะ short แถวนี้พอเรา short ก็ต้องรอให้ปิดหลุด877 เข้าใจภาษาผมนะครับ
ไหนหลุดแล้ว ตอนนี้ยังไม่ปิดหลุดใช่ไหมฮะ ยังยะสร้างอยู่
ก็จะดูตามปิดอ่ะถ้ามันปิดหลุดก็ต้อง short อ่ะ
คนเล่น TFEX ต้องรอตลาดปิดใช่ไหมฮะ
ใช่มันยังไม่ปิด
แล้วมันจะเข้าทันเหรอฮะ ถ้ามันปิด
อ๋อมันอาจจะปิด875มันก็ถือว่าหลุดเนี่ยฮะ
อ๋อฮะต้องรอดูประมาณ5 นาทีท้ายตลาด
ใช่ถ้ามันปิด 877.5 ก็อย่าเพิ่งไป short มันก็รอ short พวกนี้
รอ short พรุ่งนี้เลย
รอ short ถ้ามันเด้งเพราะเขาแสดงว่ามันไม่หลุดเนี่ย
ค่ะ
ถูกไหมไม่หลุดก็อย่าไป short สิ
876หลุด
ครับแต่ถ้าปิดหลุด877ก็ถือว่าหลุด
วันนี้นะคะ
ถือว่าหลุดแล้วนะครับ
ฟิวเจอร์นะคะ
ครับ
โอ้นี่กำลังสู้กันอยู่เลยนะคะ
คือแต่เซ็ตมันหลุดไปแล้วนะครับแต่เซ็ตมันหลุดเนี่ยก็คือว่าจริงๆเซ็ต50เนี่ยมันถูก
ดันเงิน
weight น้ำหนักมาโดยกลุ่มพลังงาน
ค่ะ
นะครับกลุ่มปตทเนี่ยมันดึงไว้นะฮะ
อืม
แต่จริงๆเซ็ตที่หลุดนะเพราะว่ามันเป็นพวกหุ้น JAS พวกทรูอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นหุ้นตัวขนาดเล็กเนี่ยมันทำให้หลุดนะครับแสดงว่าในประเทศก็ไม่เอาแล้ว
ค่ะ อืมค่ะพวกนายก็เก็บตังค์ละ
นึกออกไหมครับ ไม่เอาละก็คือว่าไม่เอาละถอยละนะครับไม่เล่นละเลิกเล่นละอะไรเงี้ย
ไม่ เล่นละ
ว่ากันไปข้างล่างแล้วล่ะไปเล่นลงดีกว่าว่าอย่างนั้นนะฮะ
ก็ อืม
อย่างทรูเงี้ยเอ้า
ค่ะ
แถวนี้ไม่เล่นแล้วไปเล่น5 บาท 50 6 บาทดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ
ไปเล่นพุทธดีไหมฮะ
จริงๆแล้วมันพวกการ
True
short ทั้งหมดมันเป็นช่วงท้ายของการ short นะครับ
ค่ะค่ะพี่
คราวนี้ถ้าไม่มีต้นทุนมาจากข้างบนเนี่ย
อืม
เวลาเราเพิ่งมาเริ่มที่จะมา มา long put ตรงแถวเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
เหมือนเล่นลงแถวเนี้ยมันก็จะทำให้เราพอเราได้ไป
อืม
short สอง short เราจะฮึกเหิม
อ๋อ
แล้วเราก็จะไป follow short ที่มันข้างล่างมันก็จะทำให้เราเจ๊งตอนท้ายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราเล่นมาตั้งแต่พันคือไม่ถือว่า
ยิ่งได้ยิ่งเสีย
stop loss หุ้นมาพร้อมเราตั้งแต่ 1,614แล้วก็จะเราทำตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
เราจะทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ทำน้อยๆแล้วกันนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ต้องรอจังหวะที่มันเด้ง short นะถูกไหมฮะ
เด้ง short เนาะ
เป็นเด้ง short นะ
อ๋อตอนนี้ก็แวบแวบกันอยู่นะคะ
ใช่
เอ๊ะเมื่อเช้านี้ต่างชาติ net buy มันเมื่อวานกับวันนี้ก็ไม่ใช่ของแท้สิคะ
คือเวลาต่างชาติมันซื้อหุ้นเนี่ยนะเราก็ต้องดูว่าเมื่อวานเนี่ยต่างชาติซื้อหุ้นอะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือต่างชาติเนี่ย สมมติว่ามาซื้อทรูเนี่ยผมถามว่ามันเป็นต่างชาติจริงหรือมันเป็นคนไทยฮะ
ค่ะ อืม
คือในรายละเอียดเราต้องดูด้วยนะครับว่าต่างชาติซื้อแล้วหุ้นอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ค่ะ
ถ้ามันไม่ใช่หุ้นประเภท แบงค์ขึ้นนะฮะปตท.ขึ้นอะไรพวกเนี้ยนะ กลายเป็นทรูขึ้นแล้วมีอันดับขึ้นไปข้างบนต้นๆอย่างเงี้ย
อืมอ่ะข้างบนอันดับหนึ่งค่ะ
อย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ใช่ต่างชาติจริงอ่ะ
อ๋อต้องตัวใหญ่ๆนำถึงจะใช่
เป็นคนไทยเนี่ย เป็นคนไทยเนี่ยที่ซื้อมาจากต่างชาติต่างประเทศ
ซื้อจากไต้หวันซื้อจากจีนนะคะแต่ว่าในส่วนของปตทกับบ้านปูในวันนี้ พี่คิดว่าต่างชาติหรือว่าใครซื้อคะ
ครับ อันนี้ซื้อใครก็ได้ ใครก็ได้ฮะ
เออ สองตัวเนี้ย
แต่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถาบันกับ prop trade ที่เล่นอยู่
อ๋อสองตัวนี้นะคะ
ใช่ฮะ
อืม
คือในตัวกลุ่มน้ำมันเนี่ยต่างชาติเนี่ยนะครับ prop trade ปตท. prop trade แล้วก็สถาบันเนี่ยเก็บหุ้นพวกนี้สะสมหมดแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเล่นหมด
อืมอืม
ทุกคนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกวันนี้ใครเล่น
ค่ะ
ใครจะเล่นใครมาเล่นเนี่ยนะก็คือว่าแต่จริงๆเขาสะสมเป็น
อืม สะสมนะ
long แล้ว
อืมอืมอืม
นะฮะเล่นสะสมไปเล่นรอบใหญ่นะฮะ
ค่ะ อืม
คือเขาออกจากกลุ่มอื่นนะฮะแล้วมันสะสมพวกนี้ทุกทั้งสามเจ้าเนี่ยสะสมแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม สผซื้อกลับไหมฮะเมื่อเช้า 170 ค่ะ
อ๋อไม่ยังไม่ต้องรีบเลย
ไม่ต้องรีบใช่ไหมสผ
ไม่ต้องรีบครับ
อย่าเพิ่งซื้อ
พวกนี้เล่นแล้วต้องใจเย็นๆนะฮะ
อ่าเห็น
เวลา short แล้วอย่าไปรีบซื้อกลับนะฮะ
ขายข้างบนเลยจะรอซื้อกลับบ้าน
มันไม่เหมือนหุ้นตัวเล็กหุ้นตัวใหญ่เวลา short แล้วต้อง ใจเย็นๆนะ
ค่ะ
อย่ารีบซื้อกลับนะครับ
อย่ารีบซื้อกลับนะพี่นิพนธ์บอกเผื่อมันลงให้ซื้อที่ถูกที่ถูกกว่า
ใช่
ฮะฮะ
คือไม่ต้องรีบซื้อหรอกคือเรา short ปตท.ครั้งหนึ่ง330นะคุณนับไปเถอะนะฮะประมาณสัก20วัน30วันแล้วค่อยซื้อคืนนะ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าคุณทำไม่ได้นะคุณไม่ต้องไป short ปตท.หรอกนะฮะ การว่าคุณจะไปซื้อคืนเร็วไง
เออ
แล้วก็มันก็คือหุ้นพวกนี้มันเวลามันขึ้นมันก็จะค่อยๆขึ้นลงก็ค่อยๆลง
ค่ะ
แต่ตอนจบการขึ้นการลงมันจะเร็ว
ค่ะ
มันก็เล่นง่ายใช่ไหมครับตอนนี้ปตท.มันเริ่มลงเห็นมันลงช้าเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันลงไป330แล้วมันหลุดลงไป
26
3221แล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมา 330แล้วคือมันค่อยๆย่องลงนี่
อ่า อืม ค่ะ
คือเป็นความง่ายของมัน
ค่ะ
แต่ความยากของมันก็คือว่าเราต้องทน
อืม
ถ้าเราไม่ทนเราก็จะซื้อกลับเร็ว
อืม
นะครับกลายเป็นว่าก็กลับมาติดบนเหมือนเดิมนะ
ตอน ตอนนี้ก็ต้องทนรอซื้อหุ้นที่ตกต่อเนื่องอีกให้หลุด3,300ไปก่อน
ใช่ ใช่
ฮะ
ทำนองนั้นนะครับส่วนทอง
เออค่ะ ค่ะทองค่ะ
ก็แนวรับก็1384นะครับยังเป็นย่อรองอยู่เหมือนกัน
1384
1384นะครับเพียงลงได้อยู่นะครับ
ยังลงได้อยู่นะคะเป็นยอด
ใช่ฮะจะเป็นยอดรองได้อยู่
หาทอง
ครับก็ยังเป็นขึ้นไปแนวต้านก็เป็น1416 1433นะครับวันนี้ที่สำคัญเนี่ยถ้าขึ้นไป1433คราวนี้จะผ่านนะครับทองคำนะฮะ
ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้
ก็1487ก็คือมันจะผ่าน1433ไม่ถึงว่าสหรัฐปลุกนะฮะ มันจะมาพร้อมให้เราเห็นเอง
<laughs> ค่ะ
นะครับ
หมายความว่าทองยังเป็นขาลอง
คือถ้าทองมันขึ้นไป1433แสดงว่ามันเอาแน่
อ๋อตัวนี้จะ
คือพวกสัญญาณพวกนี้มันเป็นสัญญาณบอกเรา
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับเราดูสัญญาณจากพวกนี้เราจะรู้ว่า คือเราไม่ได้ฟังข่าวหรอก
อ่า
เราดูจากสัญญาณทางการเงินเราจะเห็นภาพนะครับทุกอย่างมีอินไซต์หมดนะในโลกใบนี้นะฮะ
อืม โอ้โห
ดูผ่านเส้นกราฟได้หมดนะฮะ
ค่ะค่ะตำราพี่นิพนธ์จะมีแถมทองให้ใช่ไหมคะ
อ๋อมีอยู่แล้วนะครับ
วันเสาร์ที่7
จะสอนเรื่องทองว่า ทองมันขึ้นลงเพราะอะไรถ้าอยากรู้เรื่องของปัจจัยที่ทำให้ทองมันขึ้น
ค่ะ อืม
เวลาเขาเอาเรื่องอะไรมาอ้างเราต้องบอกว่ามันโกหกมันไม่จริงนะฮะ
ค่ะ เออก็ดีนะคะเพอทองได้เสียเยอะมาก
มันไม่ใช่ นะฮะทองมันเป็นอะไรที่ในตัวมันหลายอย่าง
ค่ะ
นะครับบางครั้งเราก็เห็นว่าอะไรนะครับคุณม่อน น้ำมันขึ้นทองลงบางครั้งน้ำมันขึ้นทองขึ้นบางครั้งดอลลาร์ขึ้นทองขึ้นบางครั้งน้ำมันดอลลาร์ขึ้นทองลงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันต้องมีวิธีคิดฮะ
ค่ะ
วิธีคิดที่ถูกต้องนะฮะแต่ถ้าจะว่าตามนั้นนะฮะ
ค่ะ อืมอืม
สุดท้ายผมก็โยนพวกนี้ทิ้งหมดแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมคิดยังไง ผมจะโยนทิ้งหมดเลยแล้วผมก็ดูเทคนิคอย่างเดียวแล้วจบเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าอยากจะรู้เอาไปเป็นวิธีคิดนะฮะว่าเกมเขาจะเล่นอะไรต่อเนี่ยอันนี้จะเล่าให้ฟัง
ค่ะอ๋อตัวนี้ชอบมากชอบตรงนี้แหละ
นะครับแต่
วิธีเกมที่เขาคิดอ่ะ
ที่เขาคิดว่าเขาคิดยังไงเขาคิดยังไงเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันขึ้นมางี้มันขึ้นมาหลอกขายนี่หว่าจริงไม่ใช่
ตรงนี้แหละฮะ อ๋อค่ะ
จริงๆมันหลอกขายเรานี่หว่าอะไรจำนองนี้
อ๋อ
ก็ถ้าเรามีฐานทางด้านปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาหลอกเราหรือเปล่าในข่าวที่ออกมา
อืม ค่ะ
นะครับเราก็ไม่ไปหลงตามข่าวนะฮะ
ใน ใน วันงานช่วย speed ช้าๆหน่อยนะม่อนเองก็จดพี่ไม่ทันอ่ะ
อย่างนี้เวลา จะให้ผมพูดเรื่องอะไรเนี่ยคุณม่อนต้องจดไว้ตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยก็คือว่า ในเวลา ของหนึ่งวันเนี่ย
ค่ะ
คือมันไม่สามารถพูดประสบการณ์ 26 ปีได้หรอก
โอ
นะครับเพราะนั้นถ้าไฮไลท์เรื่องอะไรเนี่ยอยากจะรู้เนี่ยไฮไลท์กันมาเลย
้ ค่ะพี่ เออไฮไลท์แล้วแกเอาสดๆเลย
ถ้าจะให้ดีที่สุดอยากรู้ trick อะไรตรงไหนที่มันเพิ่มจากที่ผมพูดเนี่ยนะครับ คือผมพูดเป็นหลักการของการเล่น future ให้ได้กำไรเนี่ยคือเล่นยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน trick เนี่ยคุณอยากรู้อะไรเนี่ยนะครับคุณก็จดแล้วก็ใส่เข้ามาใน
อ่า
ส่งมาที่ม่อนเนี่ย
ค่ะค่ะ
ใน อีเมลมาก็ได้ไม่ต้องไปเปิดเผยนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องเปิดเผย
แล้วเราก็จะไปเฉลยคุณในห้อง
อ่า
นะครับพอผมเฉลยเสร็จคุณก็กลับไปตรวจสอบว่า
ค่ะ
ไอ้ที่ผมพูดมันจริงไหมเพราะบางทีผมไม่รู้จะเอาอะไรมาบอกมากไปกว่าที่มันควรจะรู้ว่ามันคือผมใช้แค่นี้ผมก็เล่นผมหากินได้ละอย่ามาช้าผมเด้งไปผมก็ short อะ
เออค่ะ
นะครับมาช้าตอนมันลงมาข้างล่างผมก็ long close ขึ้นไปข้างบน890หรือเปล่าลูกขึ้น887เวก พอวกลงมา885ผมก็ short
ค่ะ
นะครับแล้วผมก็ถือไว้อีก
ค่ะ
แต่พรุ่งนี้มันโดดลงไปผมก็ปิดอีกมันเด้งมากลางวันผมก็ short อีก คือเท่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันก็ไม่ต้องไปรู้อย่างอื่นนะ
อืม ค่ะ
มันก็พอเพียงที่จะเอาตัวรอดได้
ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะพี่อ่ะ
แล้ว
ตลาดปิดยัง
ตกลงเป็นยังไงฮะมี
อ๋อก็มีทางน้องเขาบอกว่ามีคนโทรเข้ามาอยู่นะคะพี่นะคะแต่ว่าต้องตัดสินใจเร็วๆนะคะเพราะตอนนี้เองหลายๆท่านก็ต้องบอกได้ว่า
อ๋อ
ค่ะ
ปิด <laughs> บัญชีกันนะคะเพราะว่า
คุณม่อนปิดไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะการลงทุนทางด้านฟิวเจอร์เนี่ยมันยึกยักไม่ได้ไงพี่
ผมเรียนนิดนึงก็คือว่าที่ผมมาพูดให้คุณม่อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงเป็นเรื่องของที่เราเคยบอกนะฮะว่าเราก็
ค่ะ
ช่วยกันนะฮะเรื่องของโฆษณาอะไรที่มันต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ผมจะมีภาระผมเองละ
ค่ะ
ที่จะต้องมาทำไอ้ QIQP ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยนะครับให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ
ค่ะ อืมได้ค่ะเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะมีเวลาไปพูดให้คุณม่อนอีกครั้งเนี่ยแจ้งผ่านสื่อเลยก็แล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ
ว่าอาจจะต้องเป็น ที่มันเหมาะจริงๆอ่ะเวลาว่างจริงๆอาจจะเป็นปีหน้าอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เนี่ยถ้าใครเขา
อืม
เข้ามาแล้วถ้าคุณม่อนเสริมที่ได้นะครับก็เสริมไปเลย
ค่ะ อ๋อได้ได้ค่ะพี่
นะครับคิดว่าปีนี้ไม่น่าจะมีเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
อ่าค่ะโอเคค่ะ
นะครับหมายถึงว่าโปรแกรมนี้นะฮะโปรแกรมเนี่ยเพราะผมไม่มีเวลานะฮะแล้วโปรแกรมนี้ผมก็เรียนว่าผมไม่สอนที่ไอร่านะครับ
ค่ะค่ะโปรแกรมนี้ ต้อง ค่ะเป็นโปรแกรมที่
คือถ้า จะสอนที่ไอร่าก็ต้องเป็นเฉพาะกลุ่มอะซึ่งโอกาสยากมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะเราลูกค้าเราเองที่เล่นฟิวเจอร์ไม่ได้มากขนาดที่จะจัดห้องขนาดนั้นเราไม่ได้ส่งเสริมนะเราไม่ส่งเสริมให้ลูกค้าที่ไม่รู้อะไรเล่นฟิวเจอร์นะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะได้ได้พี่เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะเปิดโอกาสให้นักลงทุน
ค่ะ
ครับ
สนใจนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผมโอเคนะครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะก็